โรงเรียนคุณธรรม เป็นโครงการที่มีเป้าหมายในการสร้างสรรค์โรงเรียน ให้เป็นสถานที่ที่ส่งเสริม และพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดีในหมู่นักเรียน คุณครู บุคลากร และผู้บริหาร การสร้างบรรยากาศของโรงเรียนก็ต้องเอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม จะต้องมีสภาพแวดล้อมที่ดีในทุกๆด้าน เช่นความสะอาด ความปลอดภัย และความเป็นระเบียบ เพื่อให้ทุกคนในโรงเรียนสามารถทำงานและเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีในเรื่องของคุณธรรมอีกด้วย นอกจากครูผู้สอนจะสอดแทรกบทเรียนเกี่ยวกับคุณธรรมในทุกๆคาบเรียนแล้วนั้น ทางโรงเรียนยังมีการจัดกิจกรรมเชิงบูรณาการคุณธรรมเข้าไปด้วย ครั้งนี้ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเชิงบูรณาการคุณธรรมในกีฬาสีประจำปีการศึกษา 2567 ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต สุภาพ ในกิจกรรมกีฬาสีในครั้งนี้ จะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีวินัยในหน้าที่ที่ตนเองรับผิดชอบ ซึ่งแรกเริ่มนั้นจะหานักเรียนด้วยความสมัครใจ หากนักเรียนคนใดชอบเล่นกีฬา ก็จะให้ไปสมัครในการเล่นกีฬา นักเรียนคนใดชอบการแสดงชอบเต้น ก็จะไปสมัครในส่วนของเชียร์ลีดเดอร์ นักเรียนคนใดชอบในการทำโค้ดมือ ก็จะไปสมัครเป็นกองเชียร์ ซึ่งแรกเริ่มนั้นจะเริ่มต้นจากความสมัครใจ เพราะโรงเรียนมีความเชื่อเหลือเกินว่า หากนักเรียนทำสิ่งใดด้วยใจ ก็จะส่งเสริมให้มีวินัยในสิ่งนั้นเป็นอย่างดี ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านักเรียนทุกๆคนมีการตั้งใจฝึกซ้อมในหน้าที่ของตนเองเป็นอย่างมาก เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จากนอกเหนือเวลาที่ตนเองเรียนในห้องเรียน และในช่วงชั่วโมงเข้าสี นักเรียนทุกๆคนในโรงเรียนสามัคคีศึกษา มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองเป็นอย่างมาก ไม่มีนักเรียนคนใดที่แอบหนีสีขึ้นไปบนอาคารเรียน ทุกคนลงมาร่วมกิจกรรมกันอย่าง 100% ในการเตรียมงานกีฬาสีของแต่ละคณะสีนั้น นักเรียนทุกๆคนมีความสมัครสมานสามัคคีเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังใช้วาจาที่สุภาพในการพูดกันระหว่างเพื่อนและกับคุณครูด้วย กิจกรรมกีฬาสีเป็นกิจกรรมที่ 1 ปีจัดเพียง 1 ครั้งเท่านั้น ดังนั้นนักเรียนจึงให้ความสำคัญกับกิจกรรมนี้เป็นอย่างมาก เด็กๆทุกคนทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ รวมไปถึงคณะครูและผู้บริหารที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อให้นักเรียนนั้นบรรลุเป้าหมายที่ตนเองต้องการ ในการจัดกิจกรรมกีฬาสีประจำปีการศึกษา 2567 ในครั้งนี้ ยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน และชุมชนที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของงบประมาณ รวมไปถึงวงโยธวาทิตจากโรงเรียนต่างๆ ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ให้จัดกิจกรรมนี้ไปได้อย่างราบรื่น โรงเรียนคุณธรรมมีการสร้างความสัมพันธ์อันดี และความร่วมมือกับชุมชนรอบโรงเรียน เพื่อให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างคุณธรรมให้นักเรียนนั่นเอง ทุกท่านจะเห็นได้ว่า แม้ฝนจะตกหนักเพียงใด นานเท่าไหร่ ก็มิอาจต้านทานความตั้งใจ ความกระตือรือร้น ความมีวินัยในตัวของนักเรียนโรงเรียนสามัคคีศึกษา ที่ยังคงดำเนินกิจกรรมต่อไป ตั้งแต่ตอนเช้าจรดตอนเย็นด้วยความตั้งใจและภาคภูมิ กิจกรรมคุณธรรมเชิงบูรณาการในกีฬาสีครั้งนี้ จะเป็นการทำให้นักเรียนมีคุณธรรมและค่านิยมที่ดีในการดำเนินชีวิต การพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณธรรม เป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับเยาวชน เด็กๆโรงเรียนสามัคคีศึกษา ในด้านจิตใจและสติปัญญา เพื่อเตรียมพวกเขาให้พร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในสังคมต่อไป